แต่พระเจ้าไม่ได้ทอดทิ้ง พระเจ้าจะอยู่กับเขา พระเจ้าจะอวยพรเขาอีกหน่อย พระเจ้าจะอวยพรเขา มากกว่านี้ หมู่บ้านนี้จะเป็นหมู่บ้านที่คนอื่นจะรู้จักมากขึ้นนะครับ บ้านเบธเลเฮมในแผ่นดินยูเดีย พระเยซูเกิดตรงนั้น เป็นหมู่บ้านที่เล็กน้อย เป็นหมู่บ้านเล็กๆ เหมือนกันเลย ผมคิดถึง หมู่บ้านเนี่ยเหมือนกับที่พระเยซูคริสต์ บังเกิด ใน บ้านหมู่บ้านยูเดีย คือเป็นบ้านที่เล็กน้อย แม้จะเป็นบ้านที่เล็กน้อยในสายตาของคนมากมาย แต่พระเจ้าบอกว่า จะไม่เป็นบ้านที่เล็กน้อยที่สุด จะเป็นบ้านที่คนอื่นรู้จัก พี่น้องรู้ไหม ประเทศอิสราเอล เป็นประเทศที่เล็ก แต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วคนจะรู้จัก ประเทศอิสราเอล พระเจ้าบอกว่า พื้นแผ่นดินนี้จะจะบริบูรณ์ด้วยน้ำผึ้งและน้ำนม พระเจ้าอวยพร ประเทศนี้ มากมาย บ้านเรานะครับ บ้านเราเรามีป่าไม้ที่ดี มีดินดี มีน้ำดี ไม่มีน้ำเค็ม แต่ว่า ต้องถามว่าเราปลูก พืชผักแต่ละอย่างเนี่ย ดีขนดีขนาดไหน ผมจะถามอาจารย์นิรันดร์ว่า อาจารย์นิรันดร์ปลูก ฟักทอง ใหญ่ที่สุดน่ะน้ำหนักเท่าไหร่ เยอะเออคือหมายถึงว่าลูกหนึ่งเนี่ยหนักที่สุดเนี่ยเท่าไหร่กี่กิโล ในชีวิตของอาจารย์ สิบกิโล เจ็ดกิโล โอ้ เจ็ดกิโล พี่น้อง ถือว่าเยอะที่สุดแล้วนะแต่ว่าที่อื่นอาจจะสิบกิโลก็ได้ แต่ว่าพี่น้องรู้ไหม ประเทศอิสราเอล ปลูกฟักทอง ลูกหนึ่งน่ะ น้ำหนักได้กี่กิโลพี่น้องรู้ไหม ลูกหนึ่งมีน้ำหนักถึงแปดสิบกิโล เยอะมากเลย แปดสิบกิโลนี่ถ้าสมมติว่าเราเอามาทำกับข้าวนี่สามลูกนี่โอ้โหเลี้ยงคนได้ทั้งหมู่บ้านเลยนะครับ นี่แหละพระเจ้าอวยพรเขา พี่น้องรู้ไหมในประเทศอิสราเอล มีคนเออมีประเทศหลายประเทศที่เขาไปเรียนรู้เกี่ยวกับการเกษตรตรงนั้น หลายประเทศเขาไปเรียนรู้เกี่ยวกับแพทย์เนาะแล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยถือว่าพระเจ้าอวยพรประเทศนี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นประเทศที่เล็กน้อย แต่พระเจ้าทรงอยู่กับเขานะครับ ที่นี่เหมือนกัน เป็นประเทศเออเป็นบ้านที่เล็กก็จริง แต่พระเจ้าอยู่กับเขา พระเจ้าจะอวยพรเขาอย่างมากมาย ในอนาคตผมเชื่อว่าไม่มีแค่นี้หรอก จะเยอะกว่านี้ แล้วก็จะมีอะไรมากมาย ขอบคุณพระเจ้าอย่างน้อยๆเราก็ยังมีโบสถ์อีก จริงๆแล้วบ้านเล็กๆประมาณเนี้ยไม่น่าจะมีโบสถ์เลย แต่ว่าขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าอ่าให้อะไรนะพระวิหารของพระเจ้าคือโบสถ์มีที่นมัสการพระเจ้า ก็ขอบคุณพระเจ้าเห็นการอวยพรของพระเจ้ามากขึ้นมากขึ้นหลายๆอย่าง ผมเชื่อว่าอาจอาจจะเป็นการเลี้ยงสัตว์ก็ดีการทำมาหากินอย่างอื่น ผมเชื่อว่าพระเจ้าจะอยู่กับพี่น้องที่นี่ และพี่น้องทุกคนที่นี่เช่นกัน พระเจ้าจะอยู่กับเรานะครับ พระเจ้าจะอยู่กับเราทุกคน เรามาที่นี่ด้วยความรักของพระเจ้าจริงๆพี่น้อง เรามีความชื่นชมยินดีในพระเจ้า เราหวังในพระเจ้า พระเจ้าทรงเป็นคำตอบในชีวิตของเราทุกคนนะครับ พี่น้อง พี่น้องเชื่อไหม พระเจ้าทรงเป็นคำตอบในชีวิตของเราไหม อันนี้คือเป็นคำถามที่ให้พี่น้องลองไปคิดดูนะ ชีวิตของเราเนี่ย พระเจ้าทรงเป็นคำตอบของของเราไหม หรือว่าอย่างอื่นไม่ใช่พระเจ้า อันนี้อยู่ที่ตัวของเราเอง เรามาคิดดูว่าพระเจ้าของเราน่ะ สิ่งที่เราอธิษฐานน่ะ พระเจ้าเป็นคำตอบสำหรับเราไหม เราอธิษฐานแล้วพระเจ้าตอบเราไหมเนาะพี่น้องครับ ข่าวดีที่สามคือความหวังในพระเจ้านะครับ ความหวัง ความหวังคืออะไร ความหวังในพระเจ้า ผมจะบอกว่าความหวังในที่นี่คือการเต็มใจที่ต้อนรับพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอด เป็นพระผู้ช่วยให้รอด เรามีความมั่นใจในพระเจ้าว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นเจ้าของชีวิต ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดนะครับ แล้วก็พระเจ้าทรงมีฤทธิ์เดชและทรงมีทรงมีสิทธิอำนาจเหนือสิ่งทั้งปวงนะครับ และเราทุกคนมั่นใจว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ มั่นใจว่าพระเจ้าช่วยได้ไหมครับ เมื่อเราอธิษฐานกับพระเจ้า ถ้าพระเจ้ายังไม่ตอบ เมื่อเราอธิษฐานกับพระเจ้าแล้วพระเจ้ายังไม่ตอบ สิ่งแรกที่เราต้องทำคือ รอและก็อธิษฐานต่อไป อย่าท้อ อธิษฐานต่อไปนะครับ แล้วพระเจ้าจะตอบ แล้วพระเจ้าจะดูความเหมาะสมเองว่า เวลาไหนที่พระเจ้าจะตอบนะครับ แต่ว่าถ้าเราอธิษฐานกับพระเจ้าแล้ว เมื่อพระเจ้าไม่ตอบ เราก็มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ น้อยใจ หรือว่ามีความท้อว่า โอ้ อธิษฐานแล้วพระเจ้าไม่ตอบ ก็ ก็เลยไม่อธิษฐานต่อ แล้วก็ไม่อยากจะไปโบสถ์ ไม่จะ ไม่อยากจะไปนมัสการพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าไม่ตอบ ถ้าอย่างนี้แสดงว่าเรายังไม่เชื่อพระเจ้าและไว้วางใจกับพระเจ้า ถ้าเราวางใจกับพระเจ้าและเชื่อในพระเจ้าน่ะ คืออย่างไรก็แล้วแต่ เราต้อง ถึงแม้ว่าผลจะออกมาอย่างไรก็แล้วแต่ เราก็ต้องเชื่อในพระเจ้า แล้วก็วันหนึ่ง เมื่อถึงเวลาพระเจ้าก็จะตอบคำอธิษฐานของเรานะครับ อีกนิดหนึ่งพี่น้องครับ วันนี้อาจจะสั้นๆนะครับ ข้อที่สี่ พี่น้องครับ ข้อที่สี่เนาะ คือความชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้า ความชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าคืออะไร รู้ไหม คือเรามีความชื่นชมยินดีที่พระเยซูคริสต์ทรงลงมาบังเกิดเพื่อเราทุกคนนะครับ เรารู้ว่าพระเจ้าที่เราเชื่ออยู่นี้เป็นพระเจ้าที่แท้เป็นพระเจ้าของเราที่ช่วยเราได้ทุกอย่างเราเชื่อและไว้วางใจกับพระเจ้าอย่างนี้นะครับ อิสยาห์บทที่เก้าข้อที่หกบอกว่าด้วยมีด้วยมีเด็กคนหนึ่งที่เกิดมาเพื่อเรา การปกครองจะอยู่ที่บ่าของท่าน เด็กคนนี้จะเป็นเด็กที่ปรึกษามหัศจรรย์ พระเจ้าผู้ทรงมหิฤทธิ์ พระเจ้าทรงเป็นที่ปรึกษาของเราทุกคนนะครับ พี่น้อง เราจะเหนื่อยจะยากจะลำบากขนาดไหน ถ้าเราปรึกษาพระเจ้า ถ้าเราพูดคุยกับพระเจ้า ผมเชื่อว่าพระเจ้าจะช่วยเราทุกคนนะครับ พี่น้องครับ มีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่งนะครับ ฟังดีๆนะ มีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่ง อาจารย์คนหนึ่ง ก็หลับแล้วก็ฝัน ว่า ขึ้นไปที่บนสวรรค์ แล้วก็ เห็น บ้านใหญ่มาก แล้วก็ประตู เอ่อ มีห้องเยอะมาก แล้วก็ เห็นทูตสวรรค์ แล้วก็ถามทูตสวรรค์ว่า ท่านทูต ทำไมตรงนี้มีบ้าน เยอะแยะ แล้วก็มีห้องเยอะแยะไปหมด ก็บอกว่า ท่านทูตบอกว่าก็ทำให้พวกคริสเตียนนั่นแหละ ก็เลยถามว่า ท่านทูต ขอไปดูหน่อยได้ไหม ขอเปิดดูหน่อยได้ไหม ท่านทูตบอกว่า เปิดได้เลย เขาเลยไปเปิดปุ๊บ พี่น้องคิดว่าเจออะไรไหม เจออะไร รู้ไหม เจอหูครับ พี่น้อง มีแต่หู คน เอ่อ ตัวไม่มี มีแต่หู แล้วก็ถามท่านทูตว่า ท่านทูต ทำไมห้องนี้มีแต่หูอะ ตัวไปไหน ท่านทูตก็บอกว่า คริสเตียน ที่ ได้ยิน ได้ยินข่าวประเสริฐ คริสเตียนที่ รู้ เอ่อ ได้ ได้ยินพระคำของพระเจ้า แต่ว่า ไม่ได้ลงลึกในใจ ไม่ได้สนใจ แต่ว่าได้ยินแค่หู ก็เอาแค่หูนั้นมาเก็บไว้ตรงนี้ และตัวล่ะ ตัวก็ตกนรก ก็ถูกเผาไปละ อ๋อ แล้วก็ ก็ไปเปิดอีกห้องหนึ่ง ว่าท่านทูต ทำไม ห้องนี้ มีแต่ปาก และตัวไปไหน ท่านทูตก็บอกว่า เอ้า ตัวของ ตัวของมันน่ะ ลงนรก ไปเรียบร้อยแล้ว แต่ปากของเขาน่ะ ก็รักพระเจ้าอยู่ ก็เลยเก็บไว้ พี่น้องเห็นอะไรไหม พี่น้อง เห็นว่าคริสเตียนเรา หลายครั้งเราบอกว่าเรารักพระเจ้า เรารักพระเจ้า แต่ว่ามาแค่ปากเท่านั้น ไม่ได้มาที่ใจ ไม่ได้มา ลงลึกที่ใจ ฉะนั้น หลายครั้งเราก็ เป็นเช่นนี้ ฉะนั้นพระเจ้าบอกว่า เมื่อเรา ได้ยิน เมื่อเราได้ยินนะครับ ต้องลงมาที่ใจ แล้วก็ต้องออกมาที่การกระทำนะครับ เพราะฉะนั้น เราทุกคนเมื่อเชื่อพระเจ้าแล้วก็ต้อง เข้าไปลึกๆในใจของเรานะครับ พี่น้องครับ ค่ำคืนวันนี้เดี๋ยวผมจะ มันรู้สึกว่ามันจะยาวไปหน่อยเดี๋ยวผมจะสรุปให้สั้นนะครับ สุดท้ายนะครับ สุดท้ายแป๊บหนึ่ง อ่าผมจะ สรุปแล้วนะครับพี่น้อง เวลานี้ เป็นวาระสุดท้ายแล้วที่พระเยซูคริสต์จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเราทุกคนที่เชื่อและไว้วางใจในพระเจ้า ฉะนั้น สิ่งแรก ทุกคนที่นี่ มีใครบ้างที่รู้สึกว่าชีวิตของเรายังไม่พร้อม ชีวิตของเรายังไม่พร้อมให้เรากลับใจ เป็นอันดับแรก ให้กลับใจ ในชีวิตของเรา ถ้าเรารู้สึกว่าเรา ทำอะไรที่มัน พระเจ้าไม่พอพระทัยก็ ให้เราเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้าวันนี้ มิฉะนั้นเราจะ หมดโอกาสแล้ว เวลาที่เรามีอยู่ตอนนี้ก็ มันจะเสียเปล่านะครับพี่น้อง
คริสต์มาส